สวัสดีครับผมคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมไปซื้อรถเข้าอีกหนึ่งคันนะผมวันนี้ผมบอกไว้ประจำนะผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถกลับสีรถเปลี่ยนเครื่องรถออฟโรดนะครับผมรถมือสองรถอะไรก็ได้นะผมขอให้เป็นรถที่สวยเท่านั้นนะครับผมผมรับซื้ออ่าวันเหมือนอย่างวันนี้นะก็ซื้อเข้าอีกหนึ่งคันนะผมเป็นรถออฟโรดนะครับผมก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่อยากขายรถนะครับผมพี่เขาก็ add ไลน์ส่งรูปมานะครับผมแล้วก็คุยกัน แล้วก็ไปดูรถตัวจริงโอ้โหสวยเหมือนที่พี่เขาว่าจริงคันนี้สภาพหนึ่งในพันแน่นอนผมเพราะว่าผมซื้อรถรุ่นนี้มาก็หลายคันนะแต่คันเนี้ยคือซื้อมาแล้วสภาพมันได้แบบนี้เลยนะครับก็พี่เขาดูแลดีจริงๆนะผมบอกเลยจอดไว้ในบ้านนะผมจอดบนพื้นเขาเรียกอะไรนะ พื้นกระเบื้องเออเออกระเบื้องแหละกระเบื้องแหละสวยสวยสวยบอกเลยสวยมากนะก็เหมือนเดิมผมคลิปวิดีโอของผมนะครับจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของพวกเราก็คืออยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้เห็นสภาพรถจริงๆตัวรถจริงๆนะผมว่ามันเป็นยังไงนะรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งซื้อเข้ามาเนี่ยมันคัดสภาพกันขนาดไหนอ่ะไปดูกันนะผมสำหรับเจ้า Suzuki Caribian นะครับโอ้โหเนี่ยเป็นตัว Sporty นะเป็นตัว Sporty นะผมกระบะแล้วก็มี cab ข้างหลังอ่าชุดตรงชุดแต่งแต่งมาจากซาฟารีนะผมพี่เขาแต่งมาแต่งไว้คุยครับไม่เคยลุย <laughs> แต่งไว้คุยนะผมไม่เคยลุยนะผมสวยเนียนจริงนะแห้งจัดอะสภาพตัวรถอะผมบอกเลยแห้งจัด แห้งจัดครับผมรอบคันสีใหม่ทั้งคันชุดคิ้ว ชุดโอ้โหกันชงกันชนนะกันชนเหล็กนะไซส์ลงไซส์เรียวแล้วก็มี winch ด้วยนะมี winch ด้วยนะ winch ด้วยเป็น winch ไฟฟ้านะแต่ผมไม่ได้ลองนะพี่เขาก็ไม่เคยลองนะแต่ว่ามีให้นะผมนะดูก็ดูเลยยังใสๆอยู่เลยสนสนิมไม่มีขึ้นอะ เนียนจัดอะผมบอกเลยเนียน ดูห้องโครงเครื่องมาดูห้องเครื่องก็ได้มามาดูห้องเครื่องก่อนมา winch ไปแล้วกันนะแล้วก็คันเนี้ยเป็นตัวปีสองอ่าสองพันสองด้วยนะครับสองพันสองนะตาเป็นตาตะกแตนนะ สวยกิ๊บเลย อ่านะครับผมห้องเครื่องห้องเครื่องเป็นเครื่องเดิมผมเครื่องพันสามร้อยซีซีนะผมของเขานะไอ้นี่หม้อน้ำเป็นทองเหลืองนะเป็นทองเหลือง สวยเลยคุณดูคันนงคันหน้านะเนียนกริบ แห้งจัดผมบอกเลยสภาพหนึ่งในพันแน่นอนนะอย่างเงี้ย หาไม่ค่อยเจอสภาพอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คือต้องเข้าใจก่อนนะผมว่ารถพวกเนี้ยเป็นรถที่เอาไว้ใช้ลุยนะผมเอาไว้ใช้ลุยก็จะสภาพก็จะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเนียนขนาดนี้แต่คันเนี้ยแต่งมาคุยนะผมไม่ได้ลุยนะมันก็เลยเนียนจัดนะมามาดูแล้วก็มี อ๋อให้ดูข้างล่างนะข้างล่างหน่อยมีชุดจงชุดโชคด้วยนะมีชุดโชคด้วยนะผม อ่า ดู คาแรมเหรอเขาเรียกอะคาอะไรอะ คามคาแมนเหรอ น่าจะโชคคาแมนนะผมว่านะ เออพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยนะผมเรียวจัดนะเรียวจัดนะใครที่รู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะยินดียินดีแล้วก็มีชุดอ่าฟรีล็อกนะฟรีล็อกก็มีนะผมตัวฟรีล็อกก็มีนะครับล้อกระทงกระทะครบเลย จบแน่นอนนะผมใครที่กำลังมองหาอยู่แล้วก็มีหลังคาหลังคานี่ก็ทำมานะผมหลังคานี่ก็ทำมา ใส่เหล็กโอ้โหแข็งมากเลยโคตรแข็งเลยผมบอกเลยพร้อมลุยเอาไว้คุยก็ได้ผมไปจอดคุยก็ได้นะนี่ข้างหลัง roll bar หลัง แล้วก็ เรียกอะไรอะตัวบุข้างหลังนะทำมาเรียบร้อย สวยดี เนียนดีนะผมว่านะ เปิดด้วยดูหน่อยชึบนี่เป็นกระบะอย่างนี้นะ ถ้าเกียร์ออโต้คุณพิมพ์บอกว่าเสร็จพิมพ์แน่เหมือนกันนะครับ
ใช่ถ้าเกียร์ออโต้เสร็จผิดนะคะ
นี่ดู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  ดูเลย
น่ารักมาก
สุดยอดน่ารักมากนะผม นี่มีบอลลากเรือด้วยนะผมมีตัวหัวบอลลากเรือด้วยนะ นี่พี่เขาก็ให้มาผมก็ให้เหมือนกันนะผมใครที่อยากได้ต่อนะ เนี่ยส่วนใหญ่ผมลูกค้าแต่งมาแล้วก็ ยังไงเราก็ส่งต่อเหมือนกันนะผมเราไม่ถอดนะ สไตล์เราครับผมให้มันสวยๆไปกับรถนี่แหละเนาะเพราะว่าแต่งมาแล้วเรียบร้อย เฮ้ยก็เนียนดีนะผมว่านะ
ใช่
ยกกำลังดีนะผมกำลังดีไม่ต้องไม่ต้องแจ้งยกนะผมเพราะว่าเป็นทรงเดียวของเขากับตัวรถอยู่แล้วนะผมอ่ามาดูภายในกันทีนี้ ผมอยากให้ดูภายในมากเพราะว่าภายในผมบอกเลยตั้งแต่ผมซื้อรถออฟโรดมาคันนี้สุด นี่พวงมาลัยเป็นสามก้านนะผมไม้หน้าขาวนะ สวยกริบเลยผมตัวเนี้ยพี่เขาน่าจะเบิกมาใหม่นะผมว่าเพราะว่าสภาพแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอนี่ใหม่มาก ใหม่มากจริงๆนะผมสำหรับตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์โฟร์วิวนะเป็นเกียร์โฟร์อ่าตัวนี้เป็นชุดเกียร์โฟร์นะ อ่าตัวเข้าเกียร์โฟร์นะหัวตัวนี้เขียนว่า Spoon ด้วยนะ แอร์เออเย็นเฉียบด้วยนะคุณแอร์เย็นเฉียบนะบอกให้นะเครื่องเล่น Kenwood นี่คุณดูภายนงภายใน เนียนกริบอันนี้รถยังไม่ได้ทำอะไรนะผมเพิ่งซื้อเข้ามาคุณดูสภาพเบาะไม่มีขาดเลยนะคุณดู สุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมบอกแล้วนะครับแค่ข้างหลังนั่งด้วยแล้วนะ ดู อ่านี่นี่ เนียนเนียนเนียนนี่คุณดูรถสภาพที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเขาซื้อเข้ามานะผม ใครมีรถสวยๆแบบนี้อยากขายบอกได้เลยนะนี่ ดูฝั่งนี้ครับผมโอ้โหเบาะเบอร์ทำมาใหม่ นุ่มเลยนุ่มเลยผมบอกเลยนุ่มนุ่มเลย นุ่มเลยพวงมาลงพวงมาลัยนี่โอ้โหเงากิ๊บ นี่ติ๊กกงติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด โอ้โหคุณดูเลยแต่รถสภาพแบบเนี้ย หาได้ที่ไหนครับผมหาได้ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะคุณดูแผงคงแผงข้างนะ ครบเลย
สีเต็ม
อ่าสีสวยนะผมว่านะสีนะสีผมให้เก้าสิบเก้านะครับ สวยเลยสวยเลยนี่แหละครับผมข้อดีในการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมแล้วก็ใครที่ดูรถไม่เก่งดูรถไม่เป็นนะผมฝากเคออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งดูให้นะผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดกระดิ่งด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดกันมาของทุกคลิปทุกคันนะผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราได้ซื้อได้ขายได้เป็นลูกค้ากันเนาะยินดีแล้วก็ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะผมที่อยากขายรถนะพี่นะที่พี่กริ้งกลางกันเข้ามาหาเคออสกู๊ดคาร์รถซิ่งโอเควันนี้ก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ